สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน อาร์ วี และกิจกรรม อาร์ วี เดือดที่สุดในประเทศไทยตรงจุดๆนี้แล้วนะครับผม มาขออภัยด้วยว่าวันนี้มาสายเล็กน้อยนะครับผม เพราะว่าไปงานแต่งเมื่อเช้ามานะ แต่ว่ารวบตึงแบบของดีๆไว้ตรงนี้แล้วนะครับผม กิจกรรมแรกนะครับผม กล่องสกินรวมมิตร สิบห้า คูปอง มันก็คือกล่องไอ้สะแบบ หกสิบ กล่องลดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สะสมไปแลกสกิล ultimate ขอพักไว้ก่อน เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแน่นอนวันนี้สกินที่เข้าใหม่ที่แบบเดือดๆ นั่นคือ Luke Marsh Watcher นะครับผม นั่นคือสกินของ Luke buff มาก็ต้องขายสกินครับผม แล้วก็ยังมีสกินเอลสุของแบบไอตัวล่องหนที่เป็นหมาจิ้งจอกนะครับ ค่อยว่ากัน อันนี้ค่อยว่ากัน หลักๆ คือวันนี้สิ่งที่ผมอยากทำคืออะไรรู้ป่ะ เพราะมันเหมือนแบบไอสกิน ชื่ออะไรอ่ะ ไอของ jujusu kaisen น่ะ ไวโอเลตโนบาระนะครับ มันเหมือนจะ bug เขาให้โทเค็นมาเกินความจำเป็นทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจว่าสุ่มอย่างไรให้ถูกที่สุดนะครับผม แต่ว่าผมสุ่มแบบถูกที่สุดไม่ได้ เพราะผมพลาดไปแล้วนิดนึงครับผม อ่ะ มันจะมีคำถามหลายๆคนเลย หลายๆคนแบบเยอะๆมากๆเลยครับ ถามมาว่าพี่เหลือเท่านี้กี่ช่อง เหลือเท่านั้นกี่ช่อง เหลือเท่านั้นกี่ช่องครับ อ่ะ ผมบอกตรงนี้ว่ามันมีทั้งหมดนะครับ สามสิบ ช่อง ราคาเหมาของ สามสิบ ช่องนะครับ นั่นคือ สามพัน คูปองเป๊ะๆ เติมมาแบบ สาม สี่ ห้าร้อย ตัวแล้วนะครับผมจำได้แน่นอน แล้วก็ best practice นะครับ คือเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางให้อันนึง คือสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะสามารถกดและใช้ส่วนลดได้นะ เพราะว่ามันให้ตัวเหรียญทองเนี่ยรวมกันเนี่ยคือ ห้าร้อย เหรียญครับ เหรียญทองเอามาจากไหนบ้าง อันดับแรกคือเติมเงิน สิบ บาทจะได้ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็ล็อกอินใน ห้า วันอ่ะ กิจกรรม ห้า วัน อันนั้นได้อีก สองร้อย เหรียญ เป็น สามร้อย เหรียญ แล้ววันที่ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม เนี่ย มันส่งเข้ากล่องจดหมายมาอีก อย่างละ ร้อย เหรียญ สรุปว่ามันให้ฟรีมาทั้งหมด ห้าร้อย เหรียญนะครับ เราจะมาดูว่าเราจะทำอย่างไรให้มันโอเค ให้มัน work ที่สุด เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางมาตัวหนึ่งนะครับผม อ่ะ ตารางตัวนี้เป็นราคาของแต่ละช่องเลยนะครับผม การที่คุณจะได้ใช้ส่วนลดให้ดีที่สุดเนี่ย อันดับแรกครับ ช่องที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด เนี่ย คุณไปกดรับมาก่อน สามร้อย โทเค็น ซึ่งในที่นี้คือคุณไม่ต้องกดรับ มันเด้งเข้าตัวอยู่แล้ว สามร้อย โทเค็นนะครับ สุ่มช่องนึงที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด เสร็จแล้วทุกคน ถ้าให้มันดีที่สุดนะครับผม คุณต้องทำการเปิดแบบใช้คูปองช่องที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อ่ะ พอเปิดถึงช่อง สิบเจ็ด ปุ๊บ คุณไปกดรับโทเค็นที่มันออกมาวันเสาร์อาทิตย์นึกออกปะที่มันแบบเป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คราวนี้แหละครับผม คุณเอา สองร้อย นั้นมากดที่มันเป็น เก้าสิบเก้า คือของวันที่ สิบแปด และ สิบเก้า นึกออกไหม คุณจะแบบประหยัดสุดๆ สุดๆ สุดๆ เลย คือคุณจะใช้ สองพันห้าร้อยสอง คูปองในการเหมาโนบาระ แต่อย่างผมเนี่ย ผมพลาดไปแล้วทุกคน คือไอ้โทเค็นวันเสาร์เนี่ย ผมก็แกะออกมาแล้ว แล้วก็มาสุ่ม เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าวันอาทิตย์มันจะมาไหม สรุปมานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะแก้ปัญหาได้ดีที่สุดนะครับผม ผมสุ่มไป สิบสอง ช่องเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ผมจะต้องทำคือ ผมต้องเปิดแบบใช้คูปองไปเรื่อยๆ จนกว่าช่องที่มันเป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า คูปองคือช่องที่ ยี่สิบสอง เนี่ย ผมจะต้องไปกดรับโทเค็นที่มันอยู่ในกล่องจดหมายที่อยู่ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ผมก็จะมากดรับตรงนี้นะครับผม อ่ะ สกินนี้ก็เป็น ไอ ดี รองของผมนะครับผม แต่ว่าต้องเอา ต้องเอา เพราะว่าผมเก็บไว้ให้ลูกเพจยืมนะครับ ใครที่อยากยืมสกินนะ มาในไลฟ์ผมได้เลย คือ ไอ ดี หลักเนี่ยมีทุกสกินให้คุณยืมแน่นอน แต่ ไอ ดี รองเนี่ยก็ค่อนข้างตึงแบบเกือบเกือบแปะ คือ แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยหกสิบ อะไรเงี้ย ผมจำตัวเลขที่แน่นอนไม่ได้นะครับ โอเค ถ้าทำตามแผนเมื่อกี้คือเราตรงเนี้ยเราจะใช้คูปองไปก่อนนะครับผม ไปก่อน อันนี้คือ สิบเจ็ด ช่องนะ เดี๋ยวผมขอไปดูแผนนิดนึง อ่ะ ตรง ตรงนี้ ตรงนี้เราจะใช้ไปก่อน แบบคูปองไปก่อนนะครับผม บัฟเข้าไป โอเค เสร็จแล้วทุกคน เราต้องค่อยๆนะ นี่คือถึงช่องที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย เราจะใช้คูปองไปก่อนนะครับผม ถ้าตามแผนเรานะว่ามัน ว่ามันได้จริงไหมนะครับผม อ่ะ กดไปก่อนปั๊บนะครับผม เรียบร้อย คราวนี้ผมจะไปรับไอ้โทเค็นฟรีที่ได้ หนึ่งร้อย นะครับ คือใครที่ ใครที่ยังไม่รับแบบผมนะ ทำตามผมนะครับผม อ่ะ พอรับมาแล้ว หนึ่งร้อย ครับ เราไปเข้ากิจกรรมโนบาระต่อครับ เอมา คราวนี้โทเค็นเรามี หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แล้วนึกออกป่ะทุกคน ไอช่องเนี้ย หนึ่งร้อยสิบเก้า เราก็จะได้ใช้โทเค็นแบบมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับผม เท่าที่เราจะทำได้นึกออกป่ะ แต่ว่า best practice ที่ผมบอกไปเนี่ย มันคือเหมือน เหมือนตอนแรกอะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ เออ ก็คือกดไปก่อนแล้วพอต้องใช้คูปองไปก่อน พอถึงช่องที่มันเป็น เก้าสิบเก้า สองครั้งอะ เราค่อยไปกดรับโทเค็นของวันเสาร์และวันอาทิตย์ ซึ่งบางคนอาจจะยังดองอยู่นะ เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับผม อ่ะ อันนี้คือผมทำดีที่สุดได้แค่เท่านี้จริงๆนะ ถ้าไปอีกช่องนึงมันจะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเก้า มันจะเกิน เราจะใช้โทเค็นไม่ได้นะครับผม ไป นี่ เห็นไหม อันนี้คือเดือดที่สุดแล้วนะ ไม่เดือดจริงไม่บอกนะ ช่องเนี้ย โอเค ขอสุ่มไปเท่านี้ก่อนครับผม หมับเข้าไป โอเค แล้วคราวนี้เราก็อาจจะต้องไปทีละช่องนะครับผม ไป หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ตรงนี้ โนบาระไม่มาตรงนั้น แล้วก็ตรงกลาง อือหือ จะเหมาสอง ไอ ดี ไม่ได้นะเว้ย แต่ว่าการีน่าบอกว่าเอาไปดิ สอง ไอ ดี ก็เอาไปดิ นะครับผม โอเค ยินดีด้วย คุณได้รับ อะไรสักอย่างนะครับ โนบาระ คุชิกิ อะไรก็ว่าไป คือคูปองที่หายไปนะครับ ถ้าตามที่ผมคำนวณนะ นี่ผมไม่ได้บวกเลข คือมันต้องหายไป สองพันห้าร้อยสิบสอง คูปองสำหรับการเหมาสกิน ไวโอเลต โนบาระ กดให้ดีที่สุดคือกดแบบที่ผมบอก ถึงคุณจะพลาด หนึ่งร้อย โทเค็น คุณก็แค่ตัด เก้าสิบเก้า อันหนึ่งทิ้งนึกออกปะ เออ คือยังไงก็คือดีที่สุดสำหรับแพ็คร้านที่แบบตอบโจทย์ที่สุดนะครับ ก็คืออาจจะเป็น ตัว สองพันสองร้อยยี่สิบ บาท อันเนี้ย cover แน่นอนนะครับ ผมแนะนำว่ากดแบบผมนะครับผมสำหรับใครที่พลาดรับโทเค็นวันเสาร์ไปแล้ว แต่ถ้าใครที่ยังไม่พลาดตามที่ผมแนะนำคือคุณจะได้ในราคา สองพันห้าร้อยสอง คูปองแบบเหมานะครับผม ไปไปรับของก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้จบกันไปนะครับสำหรับโนบาระที่ถูกที่สุด เข้าใจว่าถ้าดูคลิปจบจะไม่มีคำถามแล้วแน่นอนนึกออกไหมกดให้ดูก็กดแล้ว ก็ก็กดแล้วนะครับ ยังจะเม้นถามพี่นี้เท่าไหร่นี้เท่าไหร่ อันนี้เข้าใจเป็นคอนเทนต์อยากถาม แต่ว่า ตั้งใจดูคลิปอะครับ ง่ายที่สุด โอเค ไปไปกันต่อครับ กล่องสกิน Ultimate วันนี้นะครับ อ่ะ มันมี มันมีอะไรเนี่ย เอ่อ สองอันเก้าเก้านะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ก็ใคร ใครที่ที่ยังไม่มีนะ ก็ซื้อไปเต็ม เต็ม เต็มข้อไปนะครับผม แต่ผมมีแล้วนะ เอ่อ สกิน อันนี้สกินลูก ซึ่งผมก็อยากได้เหมือนกัน โอ้โห ผมยังขาดสองสกินด้วย แต่เอาทีละอันนะครับ ผมจะเอาลูกนะวันนี้นะครับผม ก่อนอื่นนะ มันจะมีแพ็คลดเหมือนเดิมครับ สามแพ็คเนี่ย หกร้อยห้าสิบ คูปอง แทบจะจำราคาได้อยู่แล้ว ใช่ไหมนะ ใช่ โอเค อ่า แล้ววันนี้เราจะมาดูครับ ครับว่าเราจะใช้โทเค็นเท่าไหร่ คือใช้ ห้าสิบห้า โทเค็นนะ วันนี้ลุกต้องเป็นของผมแน่นอน ไป แล้ว ไอ ดี นี้ต้องสุ่มมูลาดด้วย ตึงไปหมด ตึงงอดงานงอกไปหมดนะครับ ขอไปดู rate นิดนึง rate มันอยู่ที่วันนี้คือ สกินถาวรอะ ศูนย์จุดสอง เป็นปกติของมันอยู่แล้วนะครับ แต่หน้ากากวันนี้ให้มา เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่าปกตินะ แล้วก็ใช้ ห้าสิบห้า ด้วยนะครับ ขอไปก่อน ขอไปก่อน ยังไงไม่รู้นะครับผม ใส่ไปก่อน ถ้าใครยังไม่กดไลค์กด Subscribe ฝากกันด้วยครับ ไม่มีช่องไหนตึงเท่านี้อีกแล้วครับ
Holiday
โอ้โห นานนานนานมากกว่าจะดวงดีแบบนี้นะครับผม สรุปเปลี่ยนเป้าครับผม ไม่เคย ผมไม่เคย skin ultimate แตกนะ แบบ skin ที่มันยังไม่ซ้ำแบบนี้นะครับย่อ yeah what's up girl yeah เธอจะทำไมฉันจะดวงดีขนาดนี้ ได้มา ยี่สิบสาม นะ โดยปกติ rate มันจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ผมต้องเปลี่ยนเป้าแล้วคราวนี้งานเข้าแล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ผมดวงดีไง ได้รู้ไปนะครับผม ยังดียังดี ผมต้องการ สี่สิบสาม โทเค็นนะครับผม เอ่อ ไปกันต่อนะครับ เข้าใจว่ากล่องนี้ อาจจะยังไม่พอ ผมว่าต้อง ต้องมีอีกกล่องหนึ่งนะครับผม ผมต้องการ สี่สิบสาม นะ ไป ห้าสิบ กล่องจะเป็นเท่าไหร่ สักพัก skin เอลสูแตกนะ ฮาเลยนะ อุ๊ย อีกนิดเดียวเองอะ ผมต้องการ สี่สิบสาม อันนี้มัน สี่สิบ สี่สิบสอง ไปแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นผมเปิดทีละกล่องนะครับผม ขออนุญาตด้วย ได้ปุ๊บจบเลย เจ็ดสิบสาม ไม่เกินสองกล่องอะ ต้องได้นะ สักพัก skin แตกนะฮาเลยนะ เพื่อน เพื่อนอย่าทำพี่ขายหน้าไอ้หนุ่ม มัน เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ มันก็ควรจะให้ได้แล้วปะ ฮะ เฮ้ย ทุกคนว่ามันแปลกๆปะ ทุกคนว่ามันแปลกๆอะปะ โอเค เรียบร้อยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับว่า rate ต่อกล่องมันเท่าไหร่ แต่ว่าเข้าใจว่า rate มันก็เป็นปกติของมันน่ะ อาจจะแบบทะลุไปแบบเต็มที่คือ เจ็ดร้อยสี่สิบ คูปอง อาจจะได้ตัว skin ลูกนะ สำหรับตัว Mark Watcher นะ เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นให้ครับ แต่ว่าวันนี้ผมก็ไม่ต้องซื้อแบบแพ็คชุดใหญ่นะครับผม ก็แลกไปก่อน เวเลเนียมนะครับผม โอ้โห สรุปได้สอง skin เฉยวันนี้นะครับผม ดวง ดวงแย่กับไวโอ แต่ว่ามาดวงดีกับไอตัวกล่อง ultimate นะ นี่ ตึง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 วันนี้ ไอ ไอดีนี้เพิ่มเป็นสาม skin ให้ยืมกันแบบตึงๆ ตอนนี้คือ แปดร้อยสี่สิบแปด skin แล้วนะครับผม อ๋อ ยัง ยัง แปดร้อยสี่สิบเก้าต้องอันนี้มาก่อน
私は綺麗におしゃれしてる私が大好きだ。
โอ้โหมั่วซั่วไปหมด
強くあろうとする私が
มั่วซั่วไปหมดเหมาไวโอแล้วนะครับผม
大好きだ。私は
เดี๋ยวผมต้องไปเอาไอตัว
釘崎ノバラなんだ
มูราดก่อน
よ。
วันที่ ยี่สิบห้า เดี๋ยวเอาไอดีนี้มาสุ่มมูราดนะครับผม ตึงไปหมด ตึง ตึงแบบตึงมั่วตึงซั่วไปหมดนะครับผม อ่ะ ช่องเนี้ย ผมบอกเลยนะ ว่าเป็นช่องที่ตั้งใจสุ่มเดือดที่สุดของ อาร์ โอ วี แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ และถ้าใครหาร้านเติมคูปอง จะไปเติมร้านอื่นทำเมลเลย เราดูรีวิวช่องไหนเราก็ต้องเติมช่องนั้นนะเปล่า ใช่ไหมครับ ก็จัดได้ที่ร้าน Gor Or For มีทางเว็บไซต์และทางแชทนะครับผม วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย